จะมาแนะนําเกี่ยวกับวิธีการทําอาหารทางสายยางนะคะสําหรับผู้ป่วยที่รับอาหารทางสายอาหารทางสายจะได้จากอาหารหลัก5หมูเหมือนที่เราทานนะคะโดยจะเน้นในเรื่องของความสะอาดแล้วก็การปนเปื้อนเชื้อมากเป็นพิเศษนะคะวัตถุดิบประกอบด้วย 1. อกไก่หมูเนื้อแดงหรือเนื้อปลาถ้าเป็นอกไก่หรือหมูเนื้อแดงให้เลาะส่วนที่เป็นมันออกใช้เฉพาะส่วนที่เป็นเนื้อ 2. อฟักทองหรือใช้เป็นผักใบเขียวแทนเช่นกวางตุ้งหรือตำลึง 3. กล้วยน้ำว้าใช้เป็นกล้วยน้ำว้าสุกหรือใช้เป็นมะละกอสุกแทน 4. ไข่ไก่ใช้เป็นไข่ไก่ทั้งฟองหนึ่งฟองไข่ไก่เฉพาะไข่ขาว3ามฟอง 5. น้ำตาลทราย 6. น้ำมันพืชใช้เป็นน้ำมันถั่วเหลืองหรือน้ำมันลำข้าว 7. นมจืดใช้เป็นนมจืดชนิดธรรมดาหรือนมจืดพองมันเนยอุปกรณ์ที่ใช้ในการเตรียมอาหารปั่นผสม 1. เครื่องปั่นไฟฟ้า 2. หม้อและทัพพี 3. มีดและเขียง 4. กระชอนสำหรับกรองใช้เป็นกระชอนตาถี่ 5. อุปกรณ์ช่างตวง ได้แก่ตาช่างช้อนชาช้อนโต๊ะและถ้วยตวงเมื่อเราเตรียมอุปกรณ์และวัตถุดิบเรียบร้อยแล้วต่อไปจะเป็นการสาธิตวิธีการทำอาหารปั่นผสมนะคะค่ะต่อไปจะเป็นการสาธิตวิธีการทำอาหารทางสายนะคะเราเริ่มจากวัตถุดิบอย่างแรกนะคะอย่างแรกเราใช้เป็นอกไก่บดนะคะเรานำมา ต้มนะคะจนสุกนะคะอย่างที่2เราใช้เป็นไข่ลวกเดี๋ยวจะแนะนําวิธีการลวกไข่อีกรอบนึงนะคะอย่างที่3คือฟักทองนะคะอย่างที่4ี่กล้วยน้าว้าเราเริ่มที่กล้วยน้ําว้าก่อนแล้วกันนะคะกล้วยน้ําว้าเรานํามาฝานปอกเปลือกนะคะถ้าที่บ้านไม่มีกล้วยน้ําว้านะคะเลือกใช้เป็นมะละกอสุกแทนก็ได้เลือกใช้อย่างใดอย่างหนึ่งหรือจะใช้ทั้งสองอย่างก็ได้ แล้วนากล้วยน้ำวานะคะมาฝานเอาเฉพาะที่ตรงผิวนะคะตรงแกนกลางไม่เอานะคะเพราะว่าเป็นส่วนที่เป็นเม็ดแล้วก็จะทําให้อาหารทางสายยางติดสายนะคะ <Okay. S 1> เมื่อเราฝานกล้วยน้ำวาได้แล้วนะคะเราก็นํามาชั่งชั่งให้ได้ในปริมาณที่พอดีตามสูตรนะคะ สูตรของแต่ละคนที่ให้ไปจะไม่เหมือนกันนะคะก็คือให้ดูสูตรตัวนั้นเป็นหลักว่าจะช่างวัตถุดิบแต่ละอย่างเท่าไหร่นะคะอย่างเช่นสูตรนี้เราทํา1ต่อ1นะคะ1 0 0 0ซีซีกล้วยที่ใช้ก็จะใช้100กรัมนะคะ,ะเมื่อเราได้กล้วยตามที่ต้องการแล้วเราก็วางไว้ก่อนนะคะอย่างที่2ที่ใช้ก็คือฟักทองนะคะ นำฟักทองมาหั่นปเปลือกนะคะล้างให้สะอาดปอกเปลือกหั่นเป็นชิ้นอาจจะเป็นชิ้นใหญ่ประมาณนี้ก็ได้แต่วิธีการทํามี2อ,อย่างถ้าใช้วิธีการนึ่งอาจจะใช้เป็นชิ้นใหญ่ประมาณนี้แต่เราถ้าใช้วิธีการต้มอ,อาจจะฝานเป็นชิ้นเล็กๆเ,เพื่อที่จะได้ง่ายต่อการสุกนะคะ,ะฟักทองใช้100กรัมเหมือนกันพอดีเลยค่ะชิ้นนี้100กรัมสำหรับวัตถุดิบต่อไปนะคะ เป็นอกไก่นะคะที่เราเลือกใช้เฉพาะส่วนที่เป็นเนื้อแล้วนะคะนำมาชั่งชั่งให้ได้ตามสูตรนะคะต่อมาก็จะเป็นไข่ไก่นะคะไข่ไก่เราจะใช้เป็นไข่ลวกวิธีการลวกไข่นะคะเราก็นำไข่มาก่อนนะคะ นำไข่ทั้งหมดที่ใช้มาเสร็จแล้วนำน้ำต้มเดือดนะคะเทลวกลงไปในไข่เมื่อเราเทน้ำร้อนลงไปนะคะแล้วก็ปิดฝาทิ้งไว้นะคะประมาณ10นาทีเมื่อครบ10นาทีแล้วเราก็เทน้ำออกนะคะแล้วก็จะได้ไข่ลวกหลังจากนั้นเรานำไข่ลวกที่ได้แล้วนำมากระทบเเลือกออกนะคะ เราได้ไข่ครบตามจํานวนแล้วเราก็ตักไข่แดงออกนะคะเพื่อใหอ้ได้รับไข่แดงในปริมาณที่พอดีเหลือไว้แค่ฟองเดียวนะคะวัตถุดิบต่อมาก็คือน้ำตาลทรายเช่นกันนะคะเราเอาน้ำตาลทรายมาชั่งก่อน เมื่อเราชั่งน้ำตาลทรายได้ตามปริมาณของสูตรแล้วนะคะก็พักลงไว้ก่อนวัตถุดิบต่อมาก็คือนมนะคะใช้เป็นนมจืดนะคะนำมาตวงปริมาณตามสูตรนะคะอาจจะตวงใส่เหยือกเล็กหรือว่าเหยือกตัวนี้ก็ได้ รวงให้ได้ตามปริมาณที่ใช้นะคะค่ะตรงนี้คือวัตถุดิบทั้งหมดที่เราต้องใช้หลังจากนั้นเราต้องนำกล้วยกับฟักทองนะคะนำไปนึ่งก่อนนึ่งจนสุกแล้วถึงเอามาปั่นได้นะคะนี่คือฟักทองแล้วก็กล้วยที่เราเนื่อมาเรียบร้อยแล้วต่อไปจะเป็นขั้นตอนการปั่นนะคะ เรานำวัตถุดิบทั้งหมดนะคะที่เรา,าเตรียมไว้แล้วนะคะมาใส่ในโถปัน่นใส่ทุกอย่างลงไปเลยนะคะ สำหรับน้ำมันพืชเราตวงตอนที่จะให้ก็ได้นะคะประมาณหนึ่งช้อนชาแล้วก็มาดูขีดบอกปริมาตรนะคะว่ามันได้เท่าไหร่ตัวนี้ประมาณ500ซีซีแต่สูตรที่เราทำหนึ่งพันซีซีนะคะอาจจะเติมน้ำลงไปเลย เติมยังไม่ต้องให้ถึง1,000 cc ซีซีก็ได้ค่ะเติมพอให้ปั่นได้ก่อนเมื่อเราปั่นเสร็จแล้วนะคะเราก็นำมากรองผ่านกระชอนนะคะใช้กระชอนตาถี่นะคะเพื่อที่จะได้ไม่ติดสายแล้วก็สามารถกรองกากอาหารได้ดี ผ่านกระชอนเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็มาดูปริมาตรว่าได้ปริมาตรตามที่เราต้องการหรือไม่นะคะตามสูตรหนึ่งพันซีซีแต่เมื่อกองแล้วยังไม่ถึงหนึ่งพซีซีนะคะเราก็สามารถเติมน้ำต้มสุกลงไปได้เลยเพื่อให้ได้ปริมาณต,ตามที่ต้องการนะคะเมื่อเราได้ปริมาตรหึงพันซีซีเรียบร้อยแล้วนะคะก็มา,าตวงใส่้วยเล็กหรือว่าเหยือกเล็กเพื่อที่จะ เก็บใส่ถุงไว้ให้ผู้ป่วยเป็นมือไปนะคะสำหรับในที่นี้ตัวให้ได้ 250cc นะคะเพราะว่าผู้ป่วยทาน4เวลาแบบงเป250็น 250cc คูณนี้นะคะ <S <S เมื่อเราตวได้ 250cc แล้วนะคะ, <S <S ะก็นามาใส่ถุงไว้ อนหนึ่งวันนี้นะคะได้ทั้งหมด4ถุงวันหนึ่งเราจะทําแค่ครั้งเดียวนะคะเมื่อทําเสร็จเรียบร้อยแบบนี้แล้วก็คือเก็บเข้าตู้เย็นไว้ได้24ชั่วโมงหรือว่า1วันค่ะเมื่อเราตวงใส่ถุงนะคะเก็บไว้ที่ตู้เย็นที่ช่องธรรมดาระยะเวลาการเก็บคือ1วันเวลาก่อนที่เราเจะามาให้วิธีการแนะนําคือต้องอุ่นก่อนวิธีการอุ่นแนะนําให้เป็นการนึ่ง แกะใส่ภาชนะแล้วนําไปนึ่งอีกรอบหรือจะเอาไปตั้งในน้ําร้อนเลยก็ได้ตั้งทิ้งไวส้สักพักหนึ่งรอให้ความร้อนผ่านเข้ามานะคะหลังจากนั้นเราก็เอาถุงนี้นำไปใส่ภาชนะเพื่อที่จะให้ผู้ป่วยได้ค่ะสำหรับวิดีโอนี้นะคะจัดทำขึ้นเพื่อให้ญาติผู้ป่วย ที่ต้องดูแลผู้ป่วยที่บ้านนะคะที่ต้องทําอาหารทางสายรับอาหารทางสายนะคะมีความรู้แล้วก็เข้าใจในการจัดเตรียมวัตถุดิบแล้วก็วิธีการทําอาหารปั่นนะคะ